สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับเมื่อคืนนั่งเชียร์เลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยาม ดึงเวลามาถึง 8 นาทีที่ 80 อาร์เซนอลเขาไม่มีกองหน้าด้วย เอาดีแคนไรท์ดันขึ้นมาเล่น เอาโมเรโนมาเล่น โอ้โห กว่าจะยิงได้นาทีที่ 80 เสียดายจริงๆ ครับโมริโนลงมาเหมา 2 ประตูทำให้อาร์เซนอลเอาชนะ จิ้งจอกสยามไป0ประตูต่อ2 0ประตูต่อ 2 เพราะว่าไปบุกที่ King Power Stadium โอ้โห หวานเจี๊ยบไปเลยจ้ะ และคู่ดึกก็จะหวังพึ่งนิวคาสเซิลหวานเจี๊ยบครับ มามูสแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรก โอ้โห คมจัดประหยัดจริง ราคา 2,600 ล้านนี่ ถือว่าตอบแทนเม็ดเงินของแมนซิตี้ได้แล้วนะครับสำหรับมามูสโอ้โห คม มีจังหวะจบนี่คมจริง ๆ ครับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ ไม่เป็นใจกับเราเลย เพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้เราต้องเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ให้ได้ครับ สถิตินั้นเราดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสถิติเรานั้น กับการเจอวูฟนั้น เราพ่ายแพ้เขากี่นัด ชนะกี่นัดนะครับ เดี๋ยวติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีจ้าไปผลบอลเมื่อคืนนี้ครับ มาเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังครับเลสเตอร์เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป0ประตูต่อ 2 ครับ อาร์เซนอลได้ประตูจากโมเรโนสุดยอด เสร็จแล้วครับเวสต์แฮมครับ โอ้ยแกมพอตเตอร์ยังไงวะเนี่ย แพ้เบรนท์ฟอร์ดไปครับ เปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป1ประตูต่อ0อู้หูจะโดนลูกสองหลายทีแล้วด้วย ดีนะว่าล้ำหน้า อีกหนึ่งคู่ครับเซาท์แฮมป์ตันครับ กู่ไม่กลับแล้วครับ คงจะกลับบ้านแชมเปี้ยนชิพแน่นอนครับ โดนพอร์ตสมัธยำไปครับ1ประตูต่อ3บอร์นมัธนี่สุดยอดจริง ๆ ครับ อีกหนึ่งทีมครับ โอ้โหอิปวิชเล่น 10 คนตั้งนมตั้งนาน แต่แอสตันวิลล่าครับทำได้แค่เสมอกับอิปสวิชไป 1ประตูต่อ1จ้ะนัดนี้รัชฟอร์ดยิงฟรีคิกชนเสาปั้ง วัตกินตามมาซ้ำเรียบร้อยดีจ้ะ อีกหนึ่งคู่ครับแมนซิตี้ครับ ถล่มนิวคาสเซิลไป 4 ประตูต่อ 0 โอมามามุสแฮตทริกโอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ ชื่อโอมามามุสไหมแต่มามุสนั่นแหละ อีกหนึ่งทีมครับฟูแรมครับเจ้าสัวน้อยครับ เปิดบ้าน เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปจ้ะหวานเจี๊ยบฟอเรสต์บอกแล้วว่าเดี๋ยวก็หลุดไป1ใน4ไม่น่าติดหรอก อีกหนึ่งทีมครับคริสตัลพาเลซมาเตต้าชองฟิลิปมาเตต้า ไม่แผงฤทธิ์ไว้นัดนี้แพ้เอเวอร์ตันไป1ประตูต่อ2เอเวอร์ตันนี่ตั้งแต่ได้เดวิสมอยมานี่ ดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะฮะ ถือว่ายอดเยี่ยมครับ วันนี้ครับ โอ้โห มี2คู่ ชูชื่นอ่ะมีลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์และอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ลูกผมก็เชียร์เหมือนกันครับสเปอร์ซงเฮืองมินครับ จะเปิดลอนดอนครับ ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ นัดที่แล้วสเปอร์ก็ไล่ขย่ม บุกไปชนะที่โอลด์แทฟฟอร์ดมา0ประตูต่อ3นะถ้าจำไม่ผิด นัดนี้จะเฝ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูซึ่ง เต็งจ๋าเลยยูโรป้ายูโรป้าก็อย่างที่ผมบอกครับแมนยูคงจะมุ่งเป้าไปที่ยูโรป้าลีกครับ เพราะว่าอันดับในลีกเนี่ย ผมบอกได้เลยครับ ไม่มีทางที่จะขึ้นมา1ใน 4 ได้ จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมา1ใน 6 ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับ ถ้วยยูโรป้านี่ถ้าชนะได้แชมป์คุณจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นแล้วครับแมนยูครับ ไม่มีทางเลือกอื่นครับ ถ้าอยากจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องไปเอาถ้วยยูโรป้าเพราะอันดับในพรีเมียร์ลีกหมดปัญญาที่จะไต่ขึ้นมาละจ้ะโอ้โห ไปเราไปดูความเคลื่อนไหวของนัดนี้กันครับ ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะชนะวูฟแฮมตันได้เท่าไหร่